ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ โอ้โหนัดเดียวจอด อืมเรียบร้อย อืมเรียบร้อยไปสอง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นอาวุธที่ชื่อว่า Executioner เป็นปืนประเภทแคนนอนหรือปืนใหญ่ กระสุนเริ่มต้นจะมีทั้งหมด สิบสอง นัด ปืนนี้จะมีจุดเด่นคือสามารถยิงทะลุเกราะได้ สอง ชั้น แบบไม่สูญเสียความเสียหาย เหมาะมากเอาไว้ยิงกับพวกเกราะหนาๆ แต่ข้อเสียใหญ่ๆคือมันมีมุมหันป้อมปืนจำกัด หันได้แค่เนี้ย แต่ก็แก้ได้โดยใส่ล้อที่หมุนตัวรถได้ ไม่ก็ใส่ขาหุ่นหรือใบพัดก็ได้แต่จะยิงยากหน่อย ข้อเสียอีกอย่างความเร็วกระสุนปืนนี้ค่อนข้างช้า ถ้ายิงตัวไกลมากๆ โอกาสโดนน้อยมากศัตรูหลบได้สบายๆเลย ยิงตัวไกลเหมือนโยนกระสุนทิ้งอะถ้ามันไม่อยู่นิ่งๆให้เรายิงอะนะ ส่วนเวลาโหลดกระสุนก็ประมาณเกือบๆหกวิ ยิงปุ๊บก็หาที่หลบดีๆ ไม่งั้นเป็นเศษเหล็กเคลื่อนที่ได้ให้ศัตรูยิงเล่นแน่นอน ใครอยากโหลดกระสุนไวๆก็ไปหาหัวรถหรือฮาร์ดแวร์ที่มีความสามารถลดระยะการ reload มาใส่ได้ แต่ดูด้วยว่าพื้นที่ Energy พอหรือเปล่า ผมจะใส่ปืนนี้สามกระบอกนะ แบบเน้นแบบ damage หนักๆเลย ชิ้นส่วนที่ผมเอามาประกอบหุ่นก็ประมาณนี้เลยนะ และถ้าใครเพิ่งมาเล่นหรือเล่นมานานแล้วไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ยังเป็น Alone Wolf อยู่ ผมมีกลุ่มคอมมู Discord แนะนำลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย ก็เข้าไปทักทายหาเพื่อนเล่นได้ ถ้ามีเรื่องสงสัยก็สามารถปรึกษาพี่ๆในดิสได้เลย แต่ละคนมีแต่คนตึงๆทั้งนั้น เวลาคนในดิสเริ่มเล่นกันก็จะดึกๆหน่อยเผื่อใครเข้าไปแล้วไม่เจอใคร ผมก็นานๆเข้าไปที เพราะส่วนใหญ่ผมจะซิงอยู่แต่กับอีกเกมนึง หวังว่าจะเจอกันในดิสนะครับ อ่ะโอเคไม่ให้เสียเวลางั้นเราเข้าไปลุยกันเลย สีแดงนี่มันโคตรเด่นเลย มา อืมยิงไปก่อน โอ้ ผมยิงอะไรเนี่ย ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ โอ้โหนัดเดียวจอด <laughs> ทางนู้นนัวกันเลยกำลังไปเพื่อนกำลังมา มาแล้วอืม โอ้โหไม่โดนไม่โดนเลยอืมโอ้โหผมเล็งต่ำผมเล็งต่ำ อืมโอ้พัน damage อะไรอะมันมาไงเนี่ยอืม เฮ้ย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 บินบินก่อนบินก่อนบินก่อน อืม อืม <laughs> โดดเป็นจิงโจ้เลย ขอเล็งขอนิ่งๆขอนิ่งๆ เออโอ้ ยิงเออยังก่อนตายล่ากไปตัวหนึ่ง อืม อืม ไม่ยอมตายง่ายๆหรอกโว้ยเหลือปืนกระบอกเดียวก็สู้โว้ย อืม ไม่น่าโอเคไม่น่าไหวละ จบ เฮ้ยเอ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 ้ย <laughs> หลบได้นะเอา อืมเรียบร้อยไปหนึ่ง อืมเรียบร้อยไปสองโอ้โห โอกาสโอ้เดินจังหวะนี้ทำไมเนี่ย โอ้โหขนาดนี้ยังไม่พ้นเล่นเราค่อยๆเล่น อะไรอะอะไรยิงผม โอเค อืม เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับอืม หายแล้ว อืมเรียบร้อยโอ้โหเกือบตายแล้วแต่จะมาตายเพราะไอ้นี่แหละโอ้ย โอ้ โอ้โหโอ้โหแล้วมันไม่หยุดไง อ๋อจบโอเค อ๋อมีคนแหลม อืมเรียบร้อย โอ้โหไม่โดนได้ไงวะเนี่ย สวยเพื่อน <laughs> โดดไปโดดมาอยู่อย่างนี้แหละเอาดิ เอาดิ <laughs> โดด เรียบร้อยไปอีกศพ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 ลุมโดนลุม เข้าไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า เลือดถึงเลือดผมจะน้อยแต่ผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อืมพอแล้วนะ โอ้โหเผื่อเยอะเกิน ฮะไม่ตายจริงถามจริง เฮ้ยเดี๋ยว แล้วเมื่อกี้ก็หิวไปด้วยแหละ อ๋อ ตายยากตายอยู่อย่างเนี่ยไอ้เหี้ยนี่โอเค โอ้ยมัน ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย มันมาเยอะเอาตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันเหรอ บันไซถึงเวลาบันไซแล้วนี่มาไปด้วยกันเลย ฮะแทบไม่ระคายเคืองมันเลย อ้าว ไม่โดน โอ้ อืม แหลมเลยเรโลอย่างนี้โอ้ เอ้ยยะ โอ้ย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  ฮึบอืมถึงพอดี ไงเพื่อนเอา ผมลั่นไม่ออก โอ้โห ป้อมปืนผมหันช้ามาก อืมโดน อืม มายัดกันเลยเนี่ย เอ้ย เหินหาวโอ้ย อ่าเรียบร้อย สวัสดีครับ อืม โอ้ โลอย่างนี้ผมชอบ กลางอากาศเลยเป็นไงเอาโดนลาสไปก็โอ้ ปลิงอืม <laughs> โดดมาใส่กระสุนผมเหรอ โอ้มันแห่กันมาหมดแล้วอะ เออลบก่อนลบก่อนลบก่อน อ๋อ เอาชนะ อืม เอาไม่ถอยไม่ถอย ไม่ถอยผมก็ยิงต่อดีแบบนี้ <laughs> อืม อืมเรียบร้อยยิงโดนจุดสำคัญเฮ้ย อืมพอแล้วนะ เอ๊ะ มันมาข้างหลังเราตอนไหนเนี่ย ผมย้ายตำแหน่งก่อน ปึ๊บ อืมขอ อ๋ออ๋อโอ้โอ้มีคนเลงมีคนเลงผม ร้อย สาหัสไอ้นี่สาหัสนะเนี่ยโอ้จุดสำคัญอยู่ตรงนี้หมดงั้นก็เสร็จนี่ <laughs> เรียบร้อยเอาไม่ตาย อืมซ้ำอีกถ้าไม่ตายแล้วไอ้ไอ้ไหนมายิงผมอ๋อไอ้คนนี้ไง อะลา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  อ๋อ ถอยก่อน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  เฮ้ย อ่ะขอเก็บแต้มก่อน เย้ ขออยู่บนนี้ก่อนแล้วกัน เอาเพื่อนเอาไปก่อน อืม ไม่มีใครรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ เอ้า แล้วจะผลักดีทำไมเราเพื่อน อ๋อ นิ่งๆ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 โอเค นิ่งๆดิ โอ้โหเล็งยากจังวะ โอ้โห มันจุกจนผมตายอ่ะ อ่าจบ